สวัสดีครับ ที่นี่บ้านสวนนนท์พันธุ์ไม้ครับ วันนี้จะพามาดูต้นไม้แปลกกัน ต้นนี้ชื่อเบบี้โรสนะครับ เบบี้โรส ดอกเขามีอยู่สามสีนะครับ อันนี้ยังไม่รู้เลยยังไม่เคยออกดอก นี่มีสี ชมพูส้มๆ มีสีบานเย็นนี่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสีแดงหรือเปล่านะ เหมือนต้นคุณนายตื่นสายเลย แบบปักกิ่งนะครับ ใช้กิ่งปักนะครับเบบี้โรสเขาจะออกดอกถี่เมื่อเราใส่ปุ๋ยนะครับ ลักษณะของการออกดอกของเบบี้โรสเขาจะออกดอกแบบไหน เดี๋ยวเราจะให้ดู เนี่ยเขาจะเกิดตุ่มตรงนี้สีม่วงๆนะนี่เห็นไหมเนี่ยตุ่มๆม่วงๆเนี่ยตรงเนี้ย นี่คือดอกเขากำลังจะออกนะ แล้วพอเขาบานเขาก็จะมีดอกลักษณะเป็นฝอยๆนะคะ เป็นฝอยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย